สวัสดีค่ะ KruPumBiO นะคะ วันนี้ก็จะพามาดูข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับไบโอมนะคะ ข้อแรกเลย Which of the following is an abiotic factor in a biome นะคะ biotic biotic แปลว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ หรือว่ามีชีวิตนะคะ ซึ่งคำนี้เราเจอคำว่า is an abiotic นะคะ มีคำว่า a นั่นคือเขาถามเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ และมีคำว่า factor นะคะ factor หมายถึงปัจจัยค่ะ ดังนั้นเขาถามว่าปัจจัยในข้อใดที่ไม่ใช่ปัจจัยที่เป็น เขาเรียกว่าปัจจัยเกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิต หรือว่าปัจจัยทางกายภาพนั่นเองนะคะ ถ้าพูดให้สวยเราเรียกว่าปัจจัยทางกายภาพค่ะ ถ้ามีชีวิตเราเรียกว่าปัจจัยทางชีวภาพนั่นเองค่ะ มาดูตัวเลือกกันนะคะ trees ต้นไม้ มีชีวิตไหมคะ มีแน่นอน insect แมลง มีแน่นอน moss and algae หรือว่าสาหร่ายนะคะ ก็มีแน่นอน ดังนั้นข้อที่ไม่มีต้องเป็นข้อนี้แน่นอน temperature ก็คืออุณหภูมินั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยเราถือว่าเป็นปัจจัยของกายภาพหรือว่าปัจจัยไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ ข้อหนึ่งจึงตอบข้อ C ค่ะ มาดูที่ข้อสองนะคะ ข้อนี้ถามตรงกันข้ามค่ะ เพราะว่าถาม biotic ค่ะ ถามเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนั่นเอง ข้อไหนล่ะที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตนะคะ มาดูตัวเลือกแรกนะคะ soil ดิน มีชีวิตไหมอะ rainfall ก็คือปริมาณน้ำฝน pond and lake เนี่ยเหมือนกับแบบเป็นทะเลสาบหรือว่าแหล่งน้ำบ่อน้ำนะคะ เพราะนั้นสามอันนี้ไม่มีชีวิตเลย มาดูข้อสุดท้ายก็คือ grasses นั่นก็คือหญ้านั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นปัจจัยทางชีวภาพหรือว่าปัจจัยที่มีชีวิตนั่นเอง ตอบข้อ D dog ค่ะ ข้อสามนะคะ The speed of water is an important abiotic factor in a freshwater ecosystem because speed of water นะคะ มันเหมือนกับอัตราเร็วของการไหลของน้ำอะหรือเราจะเรียกว่ายังไงให้มันเพราะๆก็คืออัตราเร็วที่น้ำมันไหลอะเราจะเห็นว่าน้ำมันจะไหลใช่ไหมในแหล่งน้ำก็จะมีน้ำไหลอย่างเงี้ยเขาถึงบอกว่าเออเนี่ยอัตราเร็วของน้ำนะเป็นปัจจัยทางกายภาพที่มีความสำคัญใน fresh water ก็คือไบโอมน้ำจืดนะคะ fresh water คือไบโอมน้ำจืด ถ้า marine ถึงจะเป็นไบโอมทะเลนะคะ เพราะนั้นเป็นอัตราความเร็วของน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยทางกายภาพที่มีความสำคัญ เพราะอะไรนะคะ ข้อ A นะคะ a tributary นะคะ tributary เนี่ยเหมือนกับเป็นสาขาของน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบเป็นสายของแม่น้ำที่มันแยกออกจากแม่น้ำหลักอะค่ะ มีความแตกต่างของพืชที่มากกว่าแม่น้ำหลักจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ fresh water มี high salt content เอ่อมีความเค็มที่สูงก็ไม่น่าจะใช่นะคะ สิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์เนี่ยจะต้องปรับตัวเพื่อไม่ให้ถูกน้ำชะล้างไป เออ ข้อนี้น่าสนใจ แล้วข้อ D บอกว่า animal หรือว่าสัตว์เนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ในน้ำที่แบบไหลเร็วได้นะคะ อัตราเร็วน่าจะเกี่ยวกับการที่แบบสัตว์ต้องป้องกันไม่ให้ตัวเองถูกแบบน้ำชะล้างไปใช่ไหมคะ เพราะนั้นก็ตอบข้อ D นั่นเองค่ะ ข้อ สี่ นะคะ One important abiotic factor in marine ค่ะ marine ecosystem ก็คือไบโอมทะเล abiotic คือต้องไม่มีชีวิตนะคะ หรือว่ากายภาพนั่นเองมีแพลงก์ตอน มี algae อันนี้มีชีวิตแน่นอน ตัดไปได้เลย Type of animal อ้าวอันนี้ก็เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อที่เป็นกายภาพก็คือ water depth นะคะ ก็คือความลึกของน้ำนั่นเองตอบข้อ B นะคะ มาที่ข้อ ห้า ค่ะ Most of the nutrients in a tropical rainforest are found in plant so ต้นไม้หมายถึงว่าสารอาหารเนี่ยมักเจอในต้นไม้แล้วดังนั้นอ่ะดังนั้นในดินจะเป็นยังไงนะคะ ข้อหนึ่งบอกว่าในดินก็มีสารอาหารเยอะ ข้อ C บอกว่ามีจำนวนสัตว์น้อยนะคะ ไม่ถูกต้อง ข้อข้อ B บอกว่าบริเวณพื้นเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีพืชอยู่ หรือว่ามีพืชจำนวนน้อยก็ไม่ถูกต้องนะคะคำตอบที่ถูกน่าจะเป็นข้อ D dog นั่นเอง เพราะว่าเขาบอกว่าสารอาหารเนี่ยพบเจอในพืชแล้ว ดังนั้นในดินก็ควรจะมีปริมาณน้อยนะคะ The rainforest soil is poor in nutrient นะคะ poor ก็คือมีน้อยนั่นเองตอบข้อ D ค่ะ มาดูที่ข้อ หก นะคะ A major abiotic factor that affect freshwater ecosystem is นะคะ ก็ถามเรื่อง abiotic ก็คือเกี่ยวกับกายภาพนั่นเอง ปัจจัยที่สำคัญหรือว่าปัจจัยหลักในน้ำจืดนะคะ ที่เป็น abiotic คือปัจจัยทางกายภาพนะคะ wildlife คือสัตว์ป่านะคะ amount of plankton ก็คือจำนวนของแพลงก์ตอน elevation คือความสูงนะคะ เพราะนั้นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ fresh water เหมือนเราเพิ่งเจอข้อที่แล้วก็คือ ความเร็วหรือว่าอัตราเร็วของการไหลของน้ำนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อข้อ C นะคะ มาต่อที่ข้อ เจ็ด นะคะ What is permafrost นะคะ permafrost เป็นสองคำที่มารวมกันนะคะ ก็คือคำว่า permanent นะคะ เหมือนปากกา permanent ก็คือคงทนนั่นเองนะคะ ถาวรกับ frost ที่แปลว่าน้ำแข็งนั่นแหละนะคะ Permafrost จึงหมายถึงชั้นดินเยือกแข็งคงตัวนะคะ เป็นชั้นดินที่เย็นจัดจนกลายเป็นน้ำแข็งคำตอบก็คือข้อ D ค่ะ Soil that is always frozen ข้อ แปด บอกว่า if I see a parade of elephants, what level of organization did I observe นะคะ ถ้าเจอเหมือนกับฝูงของช้าง แสดงว่าเรากำลังเจออะไร นั่นก็คือประชากรหรือว่า population นั่นเองตอบข้อ D ค่ะ ข้อ เก้า If I see waterfall surrounded by trees that have large leaves and monkeys hiding from the rain, what level of organization did I witness? อันนี้ก็คือมีทั้งสิ่งมีชีวิตที่มีหลากหลายใช่ไหมคะ มีทั้งปัจจัยทางกายภาพด้วยนะคะ นั่นก็คือ ecosystem หรือว่าระบบนิเวศนั่นเอง มาดูกันที่ข้อ สิบ นะคะ Look at the graph provided. What biome is represented by amount of rainfall and temperate นะคะ ก็คือมีกราฟให้ สอง กราฟ ก็คือกราฟอุณหภูมิใช่ไหมคะ ดูอุณหภูมิแล้วเป็นไงคะ ยี่สิบ ถึงประมาณ สามสิบ เพราะนั้นก็ค่อนข้างสูง ก็คืออุณหภูมิสูงก็คือร้อนนะคะ แล้วก็ precipitation ก็คือปริมาณน้ำฝนหรือว่าสิ่งที่ตกลงมาจากฟากฟ้านะคะ ลูกเห็บหิมะอะไรได้หมดนะคะ ปริมาณน้ำฝนจะเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ย ต่ำสุดคือใกล้ๆ ห้าสิบ เนาะ ไปจนถึง สองร้อยห้าสิบ โอ้โห อากาศร้อนชื้นแล้วก็มีฝนตกเยอะด้วยนะคะ พวกนี้จะเป็นอะไรคะ tropical rainforest หรือว่าพวกป่าดิบชื้นนั่นเอง tundra ไม่ใช่ tundra จะต้องหนาหนาว หมายถึงว่าน้ำแข็งหนาแล้วก็หนาวนะคะ อันนี้ก็จะแบบว่าน้ำฝนไม่ค่อยเยอะ ไทก้าก็จะต้องหนาวนะคะ ส่วน desert ร้อนแล้วก็น้ำฝนน้อย ดังนั้นตอบ tropical rainforest หรือว่าป่าดิบชื้นนั่นเองค่ะ